ไปมา
มาจ้ะพี่จ๋ามาดูรถหน่อยโปรโมชั่นสงกรานต์มีโคตรเยอะเลยรถโคตรสวยอะพี่
รถ เอาไปดูหน่อย โคตรสวยเลยว่ะ
โอ้พี่โปรโมชั่นรถโคตรสวยเลยพี่โปรโมชั่นสงกรานต์นี้
โอ้โห โปรโมชั่นช่วงสงกรานต์โอ้โหเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอปะแป้งก่อนเนาะช่วงสงกรานต์เนาะเดี๋ยวขอปะแป้งก่อนขอปะแป้งก่อน
ใช่ อ๋อ ได้ได้ได้พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่ามีโปรโมชั่นนะพี่อะไรโอ้โหโปรโมชั่นโคตรเยอะเลยรถติดตอนนี้คือแบบ
อ่ะครับ
เออปะแป้งก่อนปะแป้งก่อนต้องสงกรานต์ปะแป้งก่อน โอเค โอ้โหสวยจริงน้องที่ร้านเนี่ยหืมปะแป้งก่อนปะแป้งก่อนเออ
โอเคพี่พี่ปะแป้งหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอ้มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยพี่ปะเรียบร้อยแล้วพี่จะซื้อรถเลยไหมโปรโมชั่นเหลือเยอะมากเลย
โอเคโอ้ อืมรถที่ร้านสวยนะแต่เดี๋ยวพี่ขอไปเล่นข้างหน้าก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่กลับมาซื้อโอเคไหมเดี๋ยวรอพี่ก่อนนะรอพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ไปเล่นกับเพื่อนก่อนมาตามมา
โอเคพี่ เอา โอเคโอเคเรารอหน้าร้านแล้วพี่นะ
โอเคโอเค
โอ้โหเอาซะเต็มที่เลย หาขวมึงเอ้ยรอป้าแปลงกูกูถามโดนแล้วสงกรานต์ก็บ่ได้หยุดอีกหาสีแม่มึง มาจ้ะพี่จ๋าสำหรับคนไหนบ่ตัวน้องเด้อมาที่ร้านได้เลยซื้อสดลดอีกลดแบบหนักแถมจัดหนักจัดเต็มไม่มีวันหยุดสงกรานต์นี้เปิดให้บริการทุกวันนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถบิ๊กไบค์มือสองต้องร้าน Bprobike บิ๊กเฮ้ยต้องร้าน Bprobike บิ๊กไบค์มือสองจังหวัดขอนแก่นนะหาไม่เจอ search ตามนี้ได้เลยขอบคุณจ้า